สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยซองคยูนกวานหรือ เอส เค เค ยู สถาบันการศึกษาที่มีอายุกว่า หกร้อย ปี เก่าแก่ที่สุดในเอเชียตะวันออก
วันที่ สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา แปดนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐเกาหลี สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปมหาวิทยาลัยซองกยุนกวาน หรือ เอส เค เค ยู วิทยาเขตซูวอน จังหวัดคยองกี ซึ่งมีประวัติยาวนาน ตั้งแต่ยุคราชวงศ์โชซอน เมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นมหาวิทยาลัยเก่าแก่ที่สุดในเอเชียตะวันออก และเป็นสถาบันการศึกษาชั้นสูงที่ศึกษาคำสอนของขงจื้อ หมายถึงสถาบันอันประสงค์จะสร้างความสมานฉันท์และทำให้คนเป็นคนโดยสมบูรณ์ ช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาได้ร่วมมือกับบริษัทซัมซุง พัฒนาทั้งด้านวิทยาศาสตร์ การแพทย์ วิศวกรรมศาสตร์ และเทคโนโลยีแบบก้าวกระโดด ปัจจุบัน เอส เค เค ยู มีหลักสูตรอุปกรณ์การเรียนการสอนที่นำสมัย ทำให้อาจารย์และนักวิจัยที่มีความรู้ความสามารถ รวมทั้งนักเรียนมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยมาก มหาวิทยาลัย เอส เค เค ยู มีสองวิทยาเขต คือวิทยาเขตมนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ อยู่ในกรุงโซล วิทยาเขตวิทยาศาสตร์และแพทยศาสตร์ อยู่ที่เมืองซูวอน เปิดสอนระดับปริญญาตรีถึงปริญญาเอก รวม ห้า คณะ สอนทั้งภาษาเกาหลีและภาษาอังกฤษ มีนักศึกษากว่า หนึ่งพันเก้าร้อย คน อาจารย์ประจำ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่ คน นักศึกษาที่จบด้านวิทยาศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ แพทยศาสตร์ ทำงานที่บริษัทซัมซุงเป็นส่วนใหญ่ โอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรห้องสมุดซัมซุงดิจิตอลที่นำเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์มาใช้ทั้งระบบการยืมและการคืนหนังสือการทำความสะอาดหนังสือและฆ่าเชื้อโรคด้วยแสงอุลตราไวโอเลต การจัดมุมอ่านหนังสือหลากหลายรูปแบบดึงดูดให้นักศึกษาเข้ามาอ่านหนังสือมากขึ้น มีห้องโสตทัศนศึกษาและมีการบันทึกคำบรรยายของอาจารย์วิชาต่างๆนักศึกษาที่ไม่สามารถเข้าเรียนในชั่วโมงนั้นหรือยังไม่เข้าใจยืมไปฟังซ้ำได้ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารพลังงานวิทยาศาสตร์ทอดพระเนตรห้องปฏิบัติการต่างๆเช่นห้องปฏิบัติการ Transmission Electron Microscope และห้องปฏิบัติการกราฟีน กราฟีนคือวัสดุที่ใช้วิธีการทางนาโนเทคโนโลยีสร้างโครงสร้างของคาร์บอนอะตอมแบบวงหกเหลี่ยมในแนวระนาบสองมิติหลายๆวงต่อกันคล้ายกรงไก่เป็นแผ่นกราฟีนปัจจุบันนำไปประยุกต์ใช้งานด้านอิเล็กทรอนิกส์เช่นทรานซิสเตอร์อุปกรณ์บันทึกความจำเซลล์แสงอาทิตย์และเซ็นเซอร์ทางเคมีไฟฟ้าเพราะกราฟีนสามารถนำไฟฟ้าได้ดี จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ซัมซุงที่เมืองยงอินจังหวัดคยองกีพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายแจยอลคิมประธานบริษัทซัมซุงเอนจิเนียริ่งจำกัดถวายพระกรยาหารกลางวัน ช่วงบ่ายเสด็จพระราชดำเนินไปห้องโซเชียลคลับศูนย์พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ซัมซุงส่งฟังบรรยายประวัติและระบบการฝึกอบรมพนักงานของบริษัทซัมซุงตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เพื่อพัฒนาบุคลากรและสร้างความเป็นผู้นำปลูกฝังให้พนักงานมีความคิดสร้างสรรค์และเข้าใจปรัชญาวัฒนธรรมองค์กรของซัมซุง ปัจจุบันดำเนินการฝึกอบรมหลักสูตรผู้นำทางธุรกิจหลักสูตรค่านิยมร่วมและหลักสูตรผู้มีความสามารถระดับโลกมีห้องพักห้องประชุมและห้องฝึกอบรมที่ตกแต่งอย่างทันสมัยหลากหลายรูปแบบเน้นความคิดสร้างสรรค์ที่ไร้ขอบเขตเพื่อกระตุ้นให้พนักงานเกิดจินตนาการสามารถประยุกต์และประดิษฐ์ผลงานชิ้นใหม่ๆออกมาได้อย่างต่อเนื่อง ศูนย์พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ซัมซุงได้จัดแสดงดนตรีของนักแสดงกลุ่ม Flower ใช้เครื่องดนตรีพื้นเมืองของเกาหลีประกอบด้วยอาเจงเสียงและหน้าที่คล้ายกับเชลโลเทคึมคล้ายฟลุตเฮคึมหรือซอที่มีเสียงคล้ายกับไวโอลินและกายคึมเจง ยี่สิบห้า สายเทียบเท่าเปียโน ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์พื้นเมืองแห่งชาติเกาหลีตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ในเขตพระราชวังเคียงบก รวบรวมศิลปะวัตถุของชาติไว้กว่า หนึ่งแสนชิ้นแสดงความเป็นมาของชาวเกาหลีตั้งแต่สมัยยุคก่อนประวัติศาสตร์จนถึงยุคสมัยใหม่ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีห้องนิทรรศการประวัติศาสตร์ของชาวเกาหลีตั้งแต่ยุคหินจนถึงยุคปัจจุบัน แสดงให้เห็นถึงความเป็นอยู่ของชาวเกาหลีทั้งสี่ฤดู มีวัฒนธรรมความเจริญด้านเครื่องมือเครื่องใช้การแต่งกายศิลปะการทอผ้าดาราศาสตร์อาหารการกินการประดิษฐ์ตัวอักษรปฏิทินการตีพิมพ์หนังสือและคัมภีร์ทางพุทธศาสนาเทศกาลต่างๆรวมถึงอุปกรณ์การจับสัตว์ทะเลอุปกรณ์ในการผลิตเกลือเครื่องมือในการทำนาเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันตั้งแต่สมัยโบราณจนปัจจุบัน มีตัวอย่างทั้งบ้านขุนนางและบ้านชาวนาชาวไร่ ห้องนิทรรศการวัฏจักรชีวิตของชนชั้นสูงชาวเกาหลีแสดงเรื่องราวขนบธรรมเนียมการเกิดการศึกษาการแต่งงานการสืบทอดตระกูลการสอบเข้ารับราชการการละเล่นต่างๆพิธีศพการไว้ทุกข์การสักการะบรรพบุรุษ นอกจากนี้ยังมีพิพิธภัณฑ์ย่อยสำหรับเด็กด้วย ในตอนค่ำสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปภัตตาคารแบมบูเฮาส์พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะผู้บริหารกลุ่มปตท.ถวายพระกรยาหารค่ำในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐเกาหลีครั้งนี้ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณห้องเบลวิวสวีทโรงแรมลอตเต้โซลพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะผู้บริหารกลุ่มปตท.เฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายหีบไม้ตกแต่งด้วยผ้าปักงานหัตถกรรมพื้นเมืองที่มีชื่อเสียงของเกาหลีในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐเกาหลีเพื่อทอดพระเนตรการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยชั้นนำ ซึ่งกลุ่มปตท.จะศึกษาเพื่อทำโครงการจัดตั้งสถาบันอุดมศึกษาและโรงเรียนวิทยาศาสตร์กลุ่มปตท.เพื่อผลิตนักวิจัยสร้างองค์ความรู้และนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อการพัฒนาประเทศ แห่งแรกจะตั้งที่ตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองจังหวัดระยองบนพื้นที่สองร้อยไร่มีสถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระยองและโรงเรียนคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ระยองอยู่ในพื้นที่เดียวกันเปิดภาคการศึกษาแรกได้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต่อจากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้ข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโซลและเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยที่รับราชการสนองพระเดชพระคุณในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐเกาหลีครั้งนี้เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึก โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินกลับถึงประเทศไทยหลังจากทรงเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจที่สาธารณรัฐเกาหลี วันนี้เวลา ศูนย์นาฬิกาห้านาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ ที จี หกเก้าสาม เสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานนานาชาติอินชอนกรุงโซลสาธารณรัฐเกาหลีถึงยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการโดยมีรัฐมนตรีข้าราชการทหารตำรวจอัยการแม่บ้านเหล่าทัพแม่บ้านตำรวจผู้แทนสภากาชาดไทยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและลูกเสือชาวบ้านเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ต่อมาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสะปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์เกียรติคุณวิจิตรศรีสุพรรณนายกสภาการพยาบาลและคณะนำศาสตราจารย์นายแพทย์ลิงคอนเฉิงประธานคณะกรรมการการแพทย์จีนเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทย
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังอาคารใหม่สวนอัมพร ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี จากคณะบริหารธุรกิจ บัญชี ศิลปศาสตร์ รัฐศาสตร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นิเทศศาสตร์ และนิติศาสตร์เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวมทั้งสิ้น สองพันยี่สิบ คน โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษา มีใจความสำคัญว่าผู้ที่มุ่งมั่นในการศึกษาอย่างจริงจัง เพื่อที่จะนำความรู้ทักษะความสามารถหรือความเชี่ยวชาญที่ได้จากการศึกษา เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อสังคมต่อประเทศชาติ อีกทั้งทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมของชาติให้คงอยู่สืบไปแต่ที่สำคัญขอให้ทุกคนเป็นผู้ที่เปี่ยมไปด้วยคุณธรรมของความภาคเพียร ซื่อสัตย์สุจริต เห็นแก่ประโยชน์ของส่วนรวมเป็นสำคัญ
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศทรงเปิดงานมหกรรมทีวีรักโลก สามร้อยหกสิบ องศา สองพันสิบสาม Save the World Expo วันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปยังศูนย์การแสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ทรงเปิดงานมหกรรมทีวีรักโลก สามร้อยหกสิบ องศา สองพันสิบสาม Save the World Expo ในการนี้ประธานพระวโรกาสให้ประธานบริษัทมาร์คอินมีเดียจำกัดเฝ้าถวายเงินจากการจัดกิจกรรมในโครงการดังกล่าวเพื่อสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยสำหรับงานในครั้งนี้สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับรายการทีวี สามร้อยหกสิบ องศา ตลอดจนหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Learn to live in the world of change หรือการเรียนรู้อยู่กับความเปลี่ยนแปลงของโลก เพื่อให้เยาวชนและประชาชนทั่วไปได้เรียนรู้ถึงวิกฤตปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน และนำความรู้ที่ได้ไปแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมต่างๆ อย่างบูรณาการทั้งนี้เนื่องจากปัจจุบันได้เกิดปัญหาวิกฤตการณ์ด้านสิ่งแวดล้อมอย่างภัยพิบัติทางธรรมชาติเพิ่มสูงขึ้น ผลกระทบต่อระบบนิเวศทางธรรมชาติ ดังนั้นทุกคนจึงควรมีส่วนร่วมในการป้องกันแก้ไขปัญหาดังกล่าว ซึ่งภายในงานได้จัดแสดงนิทรรศการให้ความรู้ความเข้าใจ ด้านธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม ภัยพิบัติ รวมถึงการสัมมนาวิชาการ และการให้ความรู้ในรูปแบบที่หลากหลายเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับความเปลี่ยนแปลงของโลกได้อย่างยั่งยืน อาทิ นิทรรศการดินน้ำลมไฟ สมดุลสิ่งแวดล้อม อันเนื่องมาจากพระราชดำริโดยสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นต้น จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ วันนี้คุณศศิชารัตนถาวร ดิฉันธนสรอมตยกุล ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ